กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Channel พินครับทุกคน วันนี้จะมา เอ้ย วันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรนะทุกคนผมนึกแป๊บ เอ้ย ชื่อเกมเลยนะ Super SUS เออทุกคน Super SUS วันนี้เราจะมาเล่นบทบาทจอมตะกะนะครับ ทุกคนนี่เลย ผมได้บัตรมาอยู่นี่โอ้โหทุกคนดูบัตรฆาตกรก็มีอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน ผมจะเล่นจอมตะกะนะ เพราะว่าผมอัพจอมตะกะ จนเวลสิบหรือเปล่า ดูก่อน ถ้าจำไม่ผิด นี่ทุกคนผมอัพจอมตะกะจนเวลสิบ
I must sample this before.
ก็น่าจะ น่าจะเล่นง่ายขึ้นมา มันทุกคนมาเดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่าจอมตะกะเล่นง่ายขนาดไหนปุ๊บขอแค่ไม่ตายก็พอ ผมมีสองบัตร ผมผมมีอยู่สองใบนะ ถ้ามันตายเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าผมตายก็จะก็จะเล่นอีกตาหนึ่งจนกว่าจะได้จอมตะกะ นี่ทุกคนแต่งตัวผมเท่เปล่า ผมเปลี่ยนผ้าคลุมดีไหมอ๋อ ยังไม่ทันได้เปลี่ยนก็เริ่มแล้ว มันนะครับทุกคนมามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับ อ่ะทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนทุกคน ไก่น้อยของผู้หญิงนะครับไก่น้อยครับ
มาทุกคน มาดูกันว่าจะได้เป็นเปล่า ต้องเป็นอยู่แล้วผมใช้บัตรมา อืมขอให้เป็นเถิดนะโนโมโนโม นี่ไงเออโอ้โหโอ้ไม่เป็นไรทุกคนเล่นคิวปิดดีกว่าเออ
Anyone fall in love here?
คิวปิดดีกว่าทุกคนไม่เป็นไร ใช้อะไรดี ไม่รู้จะใช้อะไรนะครับทุกคน แต่คิวปิดก็ ตีเนียนไปก่อนละกันตีเนียนไปก่อน ผมยังไม่ยิงใครนะทุกคน เพราะเดี๋ยวจะยิงตอนที่ใกล้จบเกม อืม ตอนนี้แกล้งทำ quest ไปก่อน ผมต้องดูก่อนนะว่าอะไรที่อันตรายต่อต่อตัวผม จอมตะกะกับ นินจาเนี่ย ถ้าไม่ใคร mark ผมผมโดนฆ่าแน่เลยแล้วก็ ไอ้พวกนี้นะครับทุกคนส่วน รอยแจ็คเนี่ย ก็ ก็ถ้าเราทำตัวแบบไม่น่าสงสัยก็มันก็ไม่เดาหรอก ก็ผู้ทำนายนะครับ ทุกคนอันตรายอยู่นะ เออแล้วก็ แล้วแล้วก็ถ้านายอำเภอก็อันตรายอยู่แหละ ก็จะมีอยู่สองสามบทบาทนะที่อันตรายต่อผม อันตรายต่อเออคิวปิด อ้าวนี่พูดไม่ทันขาดคำโดนเขาม่ามซะแล้ว โอ้โห ปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยเดี๋ยวนี้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนกินอ่ะ เออทุกคนมา เดี๋ยว ออกดีกว่าทุกคน ฟึบป้างเลยผม จะตัดไปตอนที่ผมได้เป็นจอมตะกะเลยนะครับ มามาทุกคน เฮ้ยไงจอมตะกะเออทุกคนผมได้ผมได้แล้วผมได้จอมตะกะแล้ว
A malodorous offense to my palate.
เอาอะไรทุกคนเอาอะไรดี อืม ทุกคนทุกคนทุกคนเชื่อใจใช่ปะ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เผื่อมีเวทสแกนนะเออเผื่อเผื่อสุ่มได้สแกน สุ่มได้เนี่ยโอ้โหคน ถ้าสุ่มได้ผมก็ดีใจ อืมสุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอ้ทุกคน ตานี้มีแต่มีมีแต่ตัวตัวแฝงธรรมดานะทุกคน โจ โจมา ทุกคนทุกคนผมชุบ นี่ผมเริ่มกินใครก่อนดีอะนะ เฮ้ย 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 ไม่ทุกคน ถ้าใครเข้ามาเนี่ยผมคำมั่มหมดเลยนะเตรียมคำมั่ม ทุกคนผมต้องทำท่าระแวงก่อนเอ้ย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  ทุกคนจังหวะนี้แหละทำเป็นคนดีเลย เฮ้ยมันจะปาดผมไหมเนี่ย เราต้องทำ quest เอ้ยทุกคนไปข้างบนไปข้างบน เอา เอากดประชุมทำไมหนอ อืมกดประชุมทำไมหนอ ประชุมทำไมประชุมทำไมโอ้โหทุกคนประชุมแล้วเงียบอะไรครับเนี่ย
มีอิหยังดอกประชุมทำไม
หรือว่าหรือว่าผู้ทำนายเหรอ ผู้ทำนายแน่ๆเลยอ่ะมัน
ส้มสีส้มฆ่าสี
ต้องผู้ทำนายแน่ๆเลยทุกคนมันกดกดปุ่มแล้วให้ให้โหวตสีม่วงแบบเนี้ย เออทุกคนน่าสงสัยนะ
เป็นวิศวกรอย่าหมดเรานะ
ผมไม่พูดแล้วกันผมยังไม่เอ้ยผมพูดดีกว่า เออผมก็ไม่รู้นะว่าคุณกดทำไมอ๋อผู้ทำนายผมว่าแล้ว ถ้าถ้าสีม่วงไม่ใช่ก็ไม่รู้นะไม่รู้ก็ถ้าไม่ถ้าสีม่วงไม่ใช่แสดงว่าสีสีเหลืองเนี่ย น่าจะ น่าจะโบยมั่วมั้ง ก็เอาบทสีม่วงไปก่อนก็ได้นะสีม่วงไปก่อนก็ได้ ตีเนียนไปก่อนทุกคน
ไม่ใช่เราเป็นผู้ทำนายเราก็ทำ quest ตามปกติ แต่ว่าสีเหลืองอะมันก็มาบอกว่าตัวเองอะเป็นผู้ทำนาย หรือว่าตอนนี้เป็นผู้ทำนายสองคนหรือเปล่า เราก็ยังไม่ทำนายเราอะเป็นผู้ทำนายแล้วว่าเราจะทำนายไอ้เหลืองนะแต่ว่าไอ้เหลืองมันกดของ
อ้าว ชู มูชาชู อืม
อะไรครับเนี่ย
กูเป็นคนบ้าใช่ อืม
ก็เดี๋ยวเอาสีม่วงไปก่อนแล้วกันทุกคน ก็เอาหมวกเออเอา
มึงด่าเลยดิ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
โดนผมเรียบร้อย
มันผมได้ยินคนพูดคำหยาบหรือเปล่าเมื่อกี้
ขอแย่งซีนหน่อยนะ
เหมือนว่าสีน้ำตาลเป็นผู้คำหยาบอะ ปิดไมค์แล้วกันแล้วกัน สีน้ำตาลผมต้องไหนกัน เพราะมันจะทำให้คลิปผมบิน พูดคำหยาบไม่ได้นะน้ำตาล เดี๋ยวผมจะพยายามตามน้ำตาลแบบ ไม่ให้น่าสงสัยแล้วกัน โอเค จะวิ่งตามน้ำตาล ทุกคนมา skill ผมได้แล้วผมจะแดกน้ำตาล ผมไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะกินนะเออ จะกินน้ำตาลดิพูดผิดเขาอะไรเนี่ย นี่กินเลยครับ เป็นไงล่ะ อยากโดนกิน กินไปเลย เป็นทุกคนผมเหลือ นี่ไงผู้ทำนายผู้ทำผู้ทำนายใช่ไหมกินเลยผู้ทำนาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหทุกคนมาส่งอินโมจิ มาส่งอินโมจินะ ผมจะไม่พูดว่าให้ห้ามส่งอินโมจินะเพราะเดี๋ยวมันจะยิ่งส่ง อินโมจิ อืมอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับทุกคน ผมต้องไปกินผู้ที่ดูคอมและเอ้ยคนที่ดูคอมเออผู้อะไรอะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมเผลอกิน เออต่อหน้าเอ้ยเหรอ อุ้ย ทุกคนเหมือนสีเหมือนสีมัน เหมือนสีน้ำเงินจะมุดท่อทุกคนทุกคนแล้วดูมันส่งอินโมจิ มันกวนมากนะ ผมต้องดูโอ้ยมันส่งอิโมจิทุกคนมันส่งอิโมจิ โอ้ผมโดนเกลียนซะแล้วโดนส่งอิโมจิใส่ อะไรอ่ะ
สีน้ำเงินโดดท่อนะห้องกล้องวงจรปิดต่อหน้าผมเลยนะผมเห็นนะ
ทุกคนผมก็เห็นนะ
บอกแล้วว่ามันมีสมาร์ทโฟน
ทุกคนเราก็เห็นนะเราก็เห็นสีน้ำเงินบนท่ออยู่นะ เราเดินผ่านห้องกล้องอะเหมือนเห็นสีน้ำเงินลางๆบนท่อ วิศวกรจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เออก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะถ้าวิศวะ ผมก็ไม่รู้นะไม่มีหลักฐานเท่าไหร่ มีวิศวมีมีวิศวะนะทุกคนอย่าอย่าโหวตมั่วนะเดี๋ยวฆาตกรจะได้เปรียบ
เพิ่มไม่ได้ครับยังยิงไอ้น้ำเงินเอง
ฟังข้อมูลก่อนทุกคน อืมไม่มีข้อมูลนอกจากนอกจากผมกับอันนี้เลย นี่ไงโอ้โหแบ็คแจ็คเดามั่ว แบ็คแจ็คเดามั่วจนตายเลยสีน้ำเงินน่าจะคนดีแหละถ้านั้นข้ามไปก่อนนะทุกคน
แต่หมอมาชุบด้วยอะหมอมาชุบผมด้วยแต่ผมตาย
ทุกคน ผมว่าผมจะเด็กเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่จะกินจะกินเออพูดผิดอีกแหละ แล้วเราจะกระโดดทอดต่อหน้าทำไม อ๋อ ผมว่าผมจะกินสีชมพูกับแดงนะเพราะว่าสีเพราะว่าสองคนเนี้ยมันไม่พูดอะไรเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้ากินไปก็กินไปก็ไม่ได้อะไรอะ่ะ เราต้องเราต้องพยายามเอ้ยเราต้องพยายามเป็นมิตรคนที่แบบ คนที่ฉลาดนะเออมันจะได้ไม่สงสัยเรา หรือถ้าเราจะกินคนฉลาดก็ได้นะ ตอนนี้ยังไม่มีใครสงสัยผมสักเท่าไหร่ ตามเมื่อกี้มีคนโหวตผมหรือเปล่าผมไม่ได้ดูนะ ดูแกล้งดูกล้องไปก่อนแล้วกันทุกคน ตอนนี้ถ้าใครเดินมาเนี่ยโดนขมั่มเนี่ย ผมบอกเลย นี่ไงโอ้โหทุกคนมีมีศพไวจัง สีน้ำเงินมีศพไวจังเลย
สีชมพูน่าสงสัยนะสีชมพูอ่ะ เราเรายืน เอฟ เค อยู่ แล้วเราเราเราไปดูโทรศัพท์เราใช่ไหม
ทุกคนเสียงเสียงโคตรดัง
แล้วเราก็เจอศพอยู่ข้างๆเราเลยชมพูน่ะน่าเอ๊ะใครเป็นนายอำเภอ น่าจะนายอำเภอ
โอ้โหเสียงดังเกินขนาดผมเปิดเสียงนิดเดียวยังยังได้ยินอ่ะโคตรดังอ่ะน้ำเงิน ไม่แตกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออโหวตสีอะไรดี
ชมพูชมพูชมพูไปชมพูไป
โอเคสีชมพูก็ได้ นี่ชมพูโดนไป เฮ้ยทุกคนหรือว่าผม ควรกินสีน้ำเงินดีน้ำเงินดูฉลาดเกินไปอ่ะนี่ไง ไม่ไม่ ตัวแฝงเหลือแค่ผมแสดงว่าผมกินต้องกินตัวแฝงแน่ๆอ่ะ ทุกคนผมว่าผมต้องกินใครสัก เอ้ยต้องกินสักคนหนึ่ง แล้วก็โบยสีน้ำเงิน เพราะว่าน้ำเงินมันโบยสีอันนี้นะ สีสีชมพูที่ไม่ใช่ฆาตกรอ่ะ เอ๊ะทำเป็นคนดีก่อนแล้วกัน ซึ่งเทคนิคในการเป็นฆาตกรโอ้โอ้
ส้มส้ม
เนี่ย
ขอโทษนะเราขอเราเราขอโทษสิกูด้วยนะ แล้วก็ส้มนะเพราะส้มมันทำตัวแปลกๆอ่ะ
ทุกคนพอเราทำ quest เสร็จหมดแล้วนะเราว่าน้ำเงินอะ น้ำเงินมันโบยมั่วไปหมดแล้วอะเอ้ยน้ำน้ำเงินโบยมั่ว ทุกคนเชื่อเราแล้วว่าน้ำเงินอะน้ำเงินมันโบยมั่วไป ซึ่งไอ้สีชมพูก็เป็นคนดีนะแต่มันโบยมั่วได้ไงไม่รู้อะ เออ ผมว่านะสีน้ำเงินน่าสงสัยมีสีเดียวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ผมอะพยายาม ออกจะออกห่างจากคนอื่นนะ เพราะว่าผมกลัวโดนกิน แค่นี้เลย
โหวตน้ำเงินไว้ชนะเลยผมว่าโหวตน้ำเงินเลยโหวตน้ำโหวตน้ำเงินเสร็จชนะเลย
ผมว่าโหวตน้ำเงินอะ
แต่ว่า แล้วก่อนอ่ะไม่ฟังกันเลยเหรอผมตอบแล้วเนี่ยเดีย ถ้าเราไม่ใช่ขอถ้าเราไม่ใช่ขอให้พ่อมันตาย
เฮ้ยทุกคนข้ามเออดีอยู่ ผมจะกินสีแดงนะ ต้องกินสีแดงให้ได้เลยจังหวะนี้ ต้องตามแดง เฮ้ยทุกคนลูกเรือเหลือภารกิจสามอย่างสุดท้ายแล้วอ่ะ สวยแล้วไงสวยแล้ว เอ้ทุกคนชนะแล้ว นี่ไง ชนะแล้ว เป็นไงทุกคนชนะแบบ ยากอยู่นะ ทุกคนก็สลับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
แรงกูตกอีกแล้ว
ก็สำหรับใครที่อยากให้ผม
แล้วสีส้มบอกแล้วสีส้ม
เป็นนะ ก็สำหรับใคร
ตอนแรกไอ้นี่สีส้มแต่ว่า
ที่อยากให้ผมเล่นต่อนะครับ กดไลค์มาห้าไลค์เลย
เดาสีส้มน่าจะเดาผิด
ผมจะเล่นต่อแน่นอน
How do you know you don't like it if you won't try it?
ก็สำหรับ คลิปนี้ขอจบ เพียงเท่านี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย